สวัสดีครับ พบกับหมอก้องวันนี้ จะมาแนะนำวิธีการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับกันครับ เพราะหลายปีที่ผ่านมา โรคพยาธิใบไม้ตับได้ฆ่าชีวิตคนอีสานจำนวนมาก และปัจจุบัน คนอีสานยังนิยมกินปลาดิบ ซึ่งเป็นพาหะของโรคพยาธิใบไม้ตับ ฉะนั้นวันนี้เรามารู้จักวิธีการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับกันเลยนะครับ วิธีที่ 1 เลิกกินปลาน้ำจืดที่อยู่ในวงปลาตะเพียน แบบสุกๆดิบๆเด็ดขาด วิธีที่ 2 ขับถ่ายในส้วมที่ถูกสุขลักษณะ หากขับถ่ายผิดที่ อาทิ ขับถ่ายของเสียลงแม่น้ำลำคลอง ไข่ของพยาธิใบไม้ตับ ที่ออกมาปะปนกับอุจจาระ จะแพร่กระจายได้ง่าย วิธีที่ 3 หลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารก่อมะเร็ง อาทิ อาหารที่มีรา อาหารที่ใส่ดินประสิว และไนโตรสมีนเช่น ปลาร้า ปลาจ่อม ปลาส้ม รวมถึงอาหารหมักดอง วิธีที่ 4 กินอาหารให้ตามหลักโภชนาการครบหลัก 5 หมู่ กินผักกินผลไม้เป็นประจำ เพราะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย วิธีที่ 5 เลิกดื่มสุราและงดสูบบุหรี่ บุหรี่มีโทษอนันต์ เพราะมีสารก่อมะเร็งมากถึง 43 ชนิด อย่าลืมปฏิบัติตามที่หมอก้องแนะนำนะครับ เพื่อสุขภาพและปราศจากโรคภัย